มากินแหนมกับผักสมุนไพรสดๆรอบสวนกันครับแหนมกับหมักแข็งสดๆมาเพื่อนๆ โอ้ หมากแข็งก็เป็นสมุนไพรไทยอย่างหนึ่งนะครับช่วยแก้ท้องอืดท้องเฟ้อนะขับปรุงขับลม อุ้ยกับพริกเจียว เอาอันนี้ก่อนแล้วกัน นานๆกินที บอกเลยแซ่บมาก มา แหนมกับหมักถั่วพู <laughs> หลายคนอาจสงสัยว่า ส่วนบ้านผมเหรอ ไม่ใช่อ่ะ บ้านป้า <laughs> ขอลองอันใหญ่หน่อย อืม นั่นตึ๊บ กันแล้วกัน อืม กินไปด้วย อืม กลิ่นคือหูดังกุ๊บ มา เข้ากันมาก แหนมกับมะเขือขาวกับกรอบ อืม โอ้ยข้าวเหนียวนี่ก็ยุ่งเหลือเกินอือ อือวาง <laughs> อุ้ย อืม ผมเชื่อว่า ตอนเด็กๆเป็นของชอบใครๆของใครหลายคนนะ <laughs> ใครชอบแบบผมบ้างคอมเมนต์บอกหน่อย อืม หอม อืม อืมอ่อนมาก อืม แหนมกับมะเขือเทศลูกใหญ่ๆโอ้ พูดทีนกวักร้องก๊กวักเลย แซ่บมาก นึกว่าหิน นะ อืม อืม แซ่บหวานมาก